อี พี สองสอดหมอกอกอยู่เชียงคานพนักงานกับบริการดีดีถือกระเป๋ามาส่งฮอดห้องแพแลกจองพูลวิลล่าไว้แต่ว่าหมู่ข่อยบ่ได้มานำเสียดายเสียดายก็เลยอั่นพากันย้ายโรงแรมมานอนพี้เคยมากินข้าวอยู่เทียหนึ่งมื้อสองสามปีที่แล้วแต่บรรยากาศดีก็เลยมาจองเบิ่งพอดีมีห้องว่างเบิ่งชินกรมันก็หอบแต่เบียร์นี่ล่ะมาฮอดแล้วมันก็เอาแช่ตู้เย็นเลยมากับหมู่ข่อยซ้ำเปลี่ยนนั่นหม่องมากินเหล้าซื่อๆกินแต่เช้าเท่าค่ำเมาจนแบบไปไสก็บ่ได้อยู่แต่กับโรงแรมกับร้านเหล้าซ้ำนั่นล่ะที่จริงของนี่มันก็สองพันห้าแต่ว่ามื้อตุข่อยไปเขาเจ้าลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นอนได้สองคนเตียงเดียวเบิดได้นอนเตียงคู่เอาห้องน้ำเขาเจ้าก็กว้างกว้างน้ำไหลแห้งสาหัวยังสะใจเลยจ้าน้ำเขาเจ้าแห้งอีหลีเด้แต่ว่าข่อยก็บ่ได้สาดอกว่าเอาเทิงเขาฟ้าเทิงออกก็เลยบ่ได้สาหน้าก่อนมาฮอดก็ขอทดสอบห้องน้ำก่อนเลยจ้าไอ้ไสก็ยากแต่น้ำขี้น้ำตดอยู่หั่นละออกจากภูเรือมาฮอดเชียงคานก็เกือบบ่ายสองมั้งบ่ายโมงบ่ายสองนี่ล่ะคันจำบ่ผิดประทับใจหม่องนี้ล่ะเขาเจ้าเขียนการ์ดแมทอันตัวหนังสือก็จังหมู่ข่อยเลยหนังสือตาฮักตาฮักขอต้อนรับคณะคุณวิรัญญาเพิ่นว่า เชียงคานริเวอร์เมาน์เทนรีสอร์ทมักวิวบรรยากาศเขาเจ้าบ่ได้ติดอันถนนคนเดินดอกแต่ว่าติดริมโขงเลยอาจจะห่างประมาณโลครึ่งนี่แหละเจ้ามีจักรยานให้ขี่ฟรีพร้อมแต่ว่าข่อยท้องข่อยปั่นบ่ได้ตอนชินากรนั่นปั่นไปอยู่อาหอดก็มาย่างชมวิวเขาเจ้ามีสระว่ายน้ำให้พร้อมเด้อเจ้าฮู้บ่ว่ากะเพรากุ้งจานนี้จักบาทหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจ้าไข่ดาวเศร้าหนึงตอนแรกก็ตกใจราคาแต่ว่ามันก็เป็นราคาโรงแรมเนาะแต่รสชาตินี่โอ้สุดยอดกุ้งเด้งแซ่บสมกับเขาเจ้าขายแพงอีหลีมันแซ่บอีหลีผู้ใดมาก็ลองกินเบิ่งเด้อขอยบ่ได้ตั๋วมันแซ่บแฮงกะเพรากุ้งก่อนกับหมู่ข่อยก็บ่เฮ็ดหยังดำอย่างเดียวในตู้เย็นก็มีบ่กินจ้ามาเปิดไม้ซื้อไม้อย่างเดียวเลยซิมนั่นซิมนี่ซิมเมาแต่เช้าเท่าค่ำกินนี่แล้วก็สิไปตัวพุ่นอีกเด้เข้าขากันเป็นตะนายกินอยู่ยังมื้อยังเว้น บ่ได้ไปไสดอกนี่นั่งชมวิวอยู่นี่ล่ะข่อยบ่ได้กินน้ำหมู่เนาะก็หนีไปนอนซะตัวรอบหนึงจังงั้นตื่นขึ้นมาช่วงแลงๆสิพากันออกไปถนนคนเดินได้บางอย่างเลาะชมวิวอยู่อั่นริมสระน้ำเขาเจ้าก่อนว่าสิมาลงเสียจะข้าวหั่นละว่าง่วงนอนก็เลยไปนอนก่อนตื่นมาก็มาย่างเซิบเซิบอื่นยามเช้าดอกกินข้าวแล้วจังสิมาเล่นน้ำจะข้าวตกแลงมาพี่ มาสอดถนนคนเดินจ้าเจ้ามีงานบุญแฮมาพอดีแจกข้าวต้มข่อยเสียดายข่อยบ่ได้ซิมเลยข่อยไปลืมไว้ร้านเหล้าบ่ได้หิวขึ้นมาหมอก็ให้งดน้ำตาลแต่ว่าข่อยอดบ่ได้ขอกินของหวานนิดนึงมาเที่ยวเนาะบ่กินของหวานมันก็บ่ได้แล้วปล่อยจอยจ้าเอิ้นอิหยังก็ไอติมแคนตาลูปติที่สิบบาทนึงบ่แพงแซ่บอยู่สมกับอันนี้เขาเจ้าอยู่อันหยังก็อยากไปเบิดซุแนวคันบ่ว่าติดหวานเด้อนี่ข่อยสิกินคักๆนี่เขาเอิ้นอีหยังวูนี่เขียวๆนี่แต่ว่าแซ่บๆปลาหมึกบดปลาหมึกปิ้งก็เอาไข่ปิ้งก็เอาเบิ่งวิวบรรยากาศถนนคนเดินยามมื้อแลงเด้อใส่ชีวิต slow life แฮงหันได้คราวเดียวหมู่ข่อยโจะอีกแล้วจ้าย่างว่าได้ฮอดสิใดอยู่โอ้ยพี่ของหวานก็เติมกันสุดทางกักเพิ่นคราวเดียวมาฮอดเสวนาริมโขงจ้าน่าจะอยู่ซอยสิบห้านี่ล่ะคันจำบ่ผิดย่างรอๆส่องออกมาเบิ่งเอ้าโอ้มีหม่องนั่งตัวนี้ก็เลยพากันสอดมานั่งนี่เห็นบ่บ่ได้เฮ็ดหยังล่ะจ้าบ่ได้ไปเที่ยวไสดอกดำอย่างเดียวมาฮอดห้องก็หัวถึงหมอนยามมื้อเช้าตื่นขึ้นก็มาหากินข้าวอยู่โรงแรมอาหารเช้าเขาเจ้าแซ่บแซ่บได้โดยเฉพาะข้าวเกรียบปากหม้อไล่อาหารหลายแห้งบุฟเฟ่ต์เลยจ้ายามมื้อเช้ากินตักเข้าไปข่อย ตื่นก่อนหมู่ข่อยก็มากินก่อนหมู่กินผู้เดียวไปเลยสั่งอันอิหยังก็ข้าวข้าวเปียก ข้าวเปียกเขาเจ้าก็แซ่บเด้อแล้วก็หมูยอนี่ก็แซ่บแฮงนี่ข้าวเกรียบปากหม้อเขาเจ้าเฮ็ดสดๆใหม่ๆเลยเฮาย่างไปสั่งได้เลยอยากกินอะไรเขาเจ้าเฮ็ดให้ใหม่ๆเลยจ้าข่อยดำไปผู้เดียวสองจานอันนี้ที่จริงก็อยากกินอีกอยู่แต่ว่าข่อยตักไปอีกหลายแนวของวงของหวานบักแตงหมอกแตงโมจั่งซี้เอ่อสลงสลัดก็มี กะหล่ำปีผัดน้ำปลาเขาเจ้าแฮ่งแซ่บคักเด้อเพราะว่าเขาเจ้าปลูกอยู่ข้างอันหม้องให้เฮาชมแหมแล้วเขาเจ้าตัดมาเฮ็ดเองละมั้งข่อยคิดว่าแซ่บแฮงอีหลีอยากมาพักโรงแรมนี่ลอกว่าญ้อนอาหารเช้าเขาเจ้าล่ะกินข้าวอิ่มแล้วก็มาย่างเลาะริมสาจักหน่อยสิแช่น้ำอากาศก็เย็นเย็นเด้อก็เลยแบบมานั่งถ่ายรูปจักคราวก่อนเพราะว่าข่อยสิเบิดเวลาแล้วมีเวลาอีกแค่ห้านาทีสิบนาทีในการถ่ายรูปเอ้านี่รูปท้องรวยๆบักหลากะท้องใหญ่แล้วอยากกันมาเล่นน้ำซั่นเด้แต่ว่าลงแช่บ่ได้ก็เออเอาขาจุ่มเอาก็ได้นิดนึงก็จังว่าล่ะเนาะอีแม่อยากเล่นน้ำแต่อีพ่อบ่ลงน้ำก็เลยบ่ได้ลงจ้อยอาบน้ำแต่งตัวออกเช็คเอาท์สิบเอ็ดนาฬิกาเป๊ะเฉียดชิวตลอดชินกรปอยว่าซั่นบัดทีนี้ก็พากันมากินข้าวอยู่แก่งคุดคู้นี่แล้วที่เด็ดอาหารริมโขงมันต้องอันนี้เลยก้อยกุ้ง กลับมากินปลาน้ำโขงเด้อปลาเนื้ออ่อนปลาอันนี้เขาเอิ้นอิหยังปลาสามรสหรืออิหยังบุนี่ชินกรสั่นดอกๆอยู่นี่บ่แม่นไฮโลเด้อมันคือกุ้งเต้นจ้าสดๆเลยเห็นบ่ดิ้นดงดังดงดังอ่อนฟงใส่ตากับพองแต่ว่าข่อยกินตัวนี้แบบขัวสุกเขาเอิ้นอิหยังก็กุ้งขัวสมุนไพรแซ่บซุแนวเนาะกินเขาเจ้าแต่ว่าตำบักหุ่งเขาเจ้าบ่มีเส้นบักหุ่งปานใดวะ <laughs> กินข้าวอิ่มแล้วก็บ่ได้ไปเที่ยวไสหมู่บอกว่ากลับขอนแก่นก่อนเด้ออย่าฟ้าวเมียสารคามพะนะก็เลยมานอนเฮียนหมู่อีกคืนหนึ่งจ้ายังบ่แล้วเด้นี่ต้มปลาคอใหญ่เขาเจ้าแซ่บแซ่บมันสั่งมาแต่ไสบุนี่บักสตรอเบอรี่ก็ซื้อนำข้างทางดำเบียร์อีกแล้วจ้าคืนนี้